สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้ไฟล์ตรวจพัสดุประจำปีนะคะ อย่างแรกเลยเราจะไปที่ e-LAAS นะคะ ไปที่เมนูระบบบัญชี ทะเบียนสินทรัพย์ จัดทำฐานข้อมูลสินทรัพย์นะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ มาดาวน์โหลดไฟล์เพื่อแก้ไขฐานข้อมูลสินทรัพย์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ พอเราดาวน์โหลดข้อมูลออกมาเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ไฟล์ asset data underscore main นะคะ ให้เราเอามาวางตรงนี้ค่ะ ระหว่างแถวที่หนึ่งกับคอลัมน์ B ตรงนี้นะคะ คลุมตรงนี้นะคะที่เป็นสามเหลี่ยมชี้ลง ตรงนี้นะคะ คลิกขวาคัดลอกค่ะ แล้วเปิดไฟล์ตรวจพัสดุประจำปีออกมา ไปที่ชีตฐานสินทรัพย์ในระบบ e-LAAS ค่ะ เอาเมาส์มาวางที่สามเหลี่ยมชี้ลงระหว่างหนึ่งกับ B ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิม ตรงนี้นะ คลิกขวาวาง ใช่ สองครั้งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการคัดลอกไฟล์นะคะ จากนั้นให้ไปชีตตรวจพัสดุประจำปีนะคะ ใส่เลขที่คำสั่งวันที่คำสั่งนะคะ ในชีตนี้นะคะ ท่านสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะคะ แก้แก้ไขยังไงอ่ะช่องไหนที่ไม่ได้ใช้ก็สามารถซ่อนได้นะคะ แล้วก็เวลาพัสดุประจำปีนะคะ ท่านอาจจะแยกเป็นประเภทก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็กรองเอานะคะ ด้านขวามือการตรวจพัสดุประจำปีนะคะ จะต้องตรวจว่าชำรุดใช้งานได้เสื่อมสูญไปไม่ใช้นะคะ ทั้งหมดเลย เมื่อท่านถูกในช่องที่ท่านตรวจพัสดุประจำปีเรียบร้อยแล้วนะคะ ยอดสรุปจะอยู่ด้านบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ที่ชีตสรุปรายการที่นี่นะคะ ท่านก็นำเอาไปประกอบในการทำรายงานการตรวจพัสดุประจำปีได้นะคะ